สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะเป็นดวงรายปักษ์นะคะ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 นะคะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะคะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็น 5 กองด้วยกันนะคะ 5 กอง จุกๆกันไป 5 กองนะคะ เดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็น 5 กอง มาดูกันว่า ข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 แล้วก็กองที่ 5 โอเค ก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ เดี๋ยวทำสมาธิกันก่อนนะ เพื่อความแม่นยำเนาะ1 2 3 4นะ5หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะคะ หากรู้สึกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกโอเคแล้วนะหายใจเข้าลึกเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกองที่1 2 3 4 หรือว่า5นะคะ หากคุณยังสับสนอยู่ลองทำสมาธิใหม่นะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึก พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกองที่1กองที่2กองที่3กองที่4หรือว่ากองที่5หากรู้สึกยังสับสนอยู่ดีนะให้ฟังคำนายมากกว่า1กองก็ได้นะคะหรือทำสมาธิไปอีกสัก 2-3 รอบนะคะหรือ1-2 รอบก็ได้ถ้า 1-2 รอบนะทำสมาธิลืมตาออกมาแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดี่ยวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้นะคะเดี๋ยวกดพอสนะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 4และ5ตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่1นะมาดูกันว่า 16-31 พฤษภานะคะรายปักช่วงเวลานี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 และ 3 จ้าโอ้โห ดวงของคุณเปิดแล้วนะคะโอ้ นะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณเปิดแล้วนะคะนะ ดวงชะตาเปิดทิศเปิดทางให้กับคุณแล้วหลังจากนี้ไปต่อแต่นี้เป็นต้นไปต้องบอกเลยจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการโอ้ นับตั้งแต่นี้ไปจนถึง15วันนี้ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาของขาขึ้นนะเป็นช่วงเวลาดีๆของชีวิตของคุณค่ะ จะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตหางานต้องบอกเลยว่าได้แน่นอนใน15วันนี้ หากทำงานอยู่นะต้องบอกเลยใน15วันนี้งานสำเร็จแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่ยอมรับนับถือเป็นที่ชื่นชมนะ ของผู้หลักผู้ใหญ่ นะ หากทำธุรกิจต้องบอกเลย15วันนี้ค้าขายดีมีชัยมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ค้าขายร่ำรวย นะ ลูกค้าลูกหาจะมากมีเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาดวงชะตาโชคลาภก็เปิดอ้าซ่านะ <laughs> ให้เงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินไหลเข้าบัญชีทุกช่องทางทุกเวลาไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะ หากเป็นในเรื่องของชื่อเสียงก็ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้จะมีความโด่งดังเด่นดังในดวงชะตาของชีวิตของคุณ แล้วในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ถึงที่ของคุณแล้วที่ความรักจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาโสดอยู่มีคนเข้ามานะสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยนาทีนี้เขาจะรีบหาเวลามาชัดเจนกับคุณนะ หากคบกันอยู่ช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินได้พัฒนาความสัมพันธ์อาจจะมีงานตบงานแต่งนะคะงานตบไม่มีนะมีแต่งานแต่งเนาะ <laughs> อย่าตบกันเลยงานแต่งดีกว่านะมีงานแต่งมีงานมงคลมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อีกระดับหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าสุขสมหวัง happy ending แน่นอนจ้า ใครแล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2มาดูกันว่า 16 ถึง 31 พฤษภาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคนกันบ้างนะ1 2 และ 3จ้า โอ้โหคิดการใหญ่ก็มีโอกาสจะได้สิ่งใหญ่ๆเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ โอ้ โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่า สิ่งที่คิดจะเป็นดังที่คิดอะเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ โอเค ช่วงนี้นะต้องบอกเลยนะคะ คาดหวังสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโชคช่วยจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาช่วยเหลือคุณนะคะหากช่วงที่เวลาที่ผ่านมาเนาะมีปัญหาติดขัดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าในช่วง15 วันครึ่งเดือนหลังพฤษภาเนาะนะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะอะไรที่เคยติดขัดมีปัญหาอุปสรรคต้องบอกเลยจะมาลายหายไปนะหรือจะแก้ไขได้นะคะหรือเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นหมายความว่าในช่วง15วันนี้นะดวงชะตาดีขึ้นนั่นแหละนะคะอะไรที่ติดขัดอะไรที่เป็นปัญหาต้องบอกว่าจะคลี่คลายจัดการได้แล้วก็เปลี่ยนผ่านดวงชะตาชีวิตไปสู่จุดที่แฮปปี้และก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเอง ใครแล้วครับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่3ค่ะมาดูกันว่า 16-31 พฤษภาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ1 2 และ 3จ้าโอ้โห นี่ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรออกไปจากชีวิตคุณแล้วค่ะ เนาะ ออกไปจากชีวิตของคุณแล้วเรียบร้อยตอนนี้นะต้องบอกเลยค่ะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรออกไปจากชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วค่ะว้าวเนาะ ดวงชะตาชีวิตของคุณนับตั้งแต่นี้ต้องบอกเลยว่าขาขึ้นของชีวีดวงชะตาสิ่งดีๆกำลังจะเร่งรัดเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณแล้วนะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเนาะ โอ้ฟื้นฟู ดวงชะตากำลังจะขาขึ้นแล้วนะจ๊ะขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปแล้วดวงชะตากำลังจะได้ผงาดงำคำโลกละนาทีนี้โอ้โห โฮ้ย หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจริงๆนะอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปหมดแล้วนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณได้ชดใช้หนี้กรรมอะไรต่างๆเนี่ย หมดไปแล้วนะตอนนี้ดวงชะตาชีวิตของคุณขาขึ้นแล้วนะกลับมาผงาดแล้วนะกลับมาสว่างจ้าแล้วนะกลับมายิ่งใหญ่แล้วนะออร่าราศีอำนาจวาสนาบารมีมาแล้วนะ เพราะนั้นนับตั้งแต่นี้นะตั้งแต่ วินาทีที่คุณดูคลิปนี้เป็นต้นไป15วันนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ หากเป็นในเรื่องงานหากช่วงก่อนหน้านี้ติดขัดปัญหาเรื่องงานดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะนับตั้งแต่นี้ไปจน15วันต้องบอกเลยการงานจะดีขึ้นคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทันทีภายใน15วันนี้เลยนะคะ หางานอยู่ได้งานทำงานอยู่ติดขัดต้องบอกเลยจะคลี่คลายปัญหาจะคลี่คลายมันจะดีขึ้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็หากมีศัตรูเนาะนะคะมีศัตรูคู่แข่งมีใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีใครคิดรังแกต้องบอกเลย15วันนี้เห็นผลแน่นอนเขาจะแพ้ภัยดวงชะตาตัวเองไปเองโอ้นะ หากมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะหากมันมีปัญหาอุปสรรคมันมีความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งหรืออาจจะมี คนอื่นมาป่วนนะมากวนมาทำให้ความสัมพันธ์กวัดแกว่งต้องบอกเลย15วันนี้อะไรที่ไม่ดีหมดสิ้นไปนะคะใครที่คิดไม่ดีใครที่คิดร้ายใครที่คิดจะมาปั่นป่วนนะความสัมพันธ์ของคุณ จะเดินหายไปเองหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะแพ้ภัยไปเองหรือถ้าเกิดว่าใน15วันนี้นะความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีหรือว่ามีใครที่ คบหาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะเดี๋ยวมันเหมือนกับว่าดวงชะตาจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีกว่าหรือเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่ามีใครห่างหายจากคุณไปเลิกคุณไปทิ้งคุณไปช่างมันไปนะดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วคุณจะมีสิทธิ์เลือกคุณจะมีช้อยมีทางเลือกดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นนะคะ ใครที่ เข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วไม่ได้ทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณดีขึ้นเดินออกไป ก็ช่างมันไปนะเพราะว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะกลับมายิ่งใหญ่สดใสกว่าเดิมนะตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึง15วันนี้จะเห็นชัดแน่นอน นะ ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาดูกันที่กองที่4ค่ะมาดูกันว่า 16-31 พฤษภาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ1 2 และ 3จ้า โอ้ปล่อยของ กันเลยทีเดียวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบแล้วกันว่าไพ่จิตสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณธาตุน้ำสมบูรณ์นะจ๊ะและอะไรอีกจ๊ะขอดูพลังงานหน่อยโอ้จิตเป็นสมาธิตั้งมั่นอ่ะขอดูพลังงานอีกใบหนึ่งแล้วกันว่าไพ่จิตสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกสักใบหนึ่งนะคะ อ๋อบุญกุศลมาเต็มโอเค นี่ ในช่วง15วันนี้ต้องบอกเลย ครึ่งเดือนหลังนี้อะไรที่คุณรอคอยอยู่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอยในครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะว้าว Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยช่วงนี้แต้มบุญสูงแต้มบุญดีแต้มบุญแรงมีโอกาสเหลือเกินว่าสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยมาคุณจะได้รับภายใน15วันนี้ค่ะโอ้นะ ครึ่งเดือนหลังนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณดีมีโอกาสได้รับสิ่งที่คาดหวังหากหวังในเรื่องของการงานนะรองานสมัครงานอยู่มีโอกาสได้งาน หากรอการเติบโตในเรื่องของอาชีพการงานมีโอกาสว่า15วันนี้อาจจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน หากรอคอยในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภต้องบอกเลย15วันนี้อาจจะได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัง นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าบุญกุศลแต้มบุญพลังบุญของคุณรุนแรงในช่วงเวลานี้ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เฉิดฉายนั่นเอง หากรอคอยในเรื่องของความรักต้องบอกเลย15วันนี้ความรักดีๆมาทายทักอย่างแน่นอนว้าวนะ ใครแล้วคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่5นะมาดูกันว่า 16 ถึง 31 พฤษภาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 และ 3 ค่ะโอ้โห สะพานบุญเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบนะคะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกนี่ โอเค ก้าวหน้าโอ้ยก่อนหน้านี้น่าจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างแต่ตอนนี้ชีวิตก้าวหน้าแล้วนะขอดูพลังงานเพิ่มอีกเลยเพิ่มอีกเลย โอ้โหช่วงนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์นะ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะ ช่วงนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์นะต้องบอกเลยค่ะ 16 ถึง 31 พฤษภาต้องบอกเลยว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นู้นะ ขอเงินได้เงินขอทองได้ทองขออยากจะสมหมายสมปองต้องบอกเลยว่ามีโอกาสจะสมปองสมหมายจากวาจาของคุณโน้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยหวังโชคหวังลาภหวังความสำเร็จคาดหวังสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาด้วยวาจาของคุณนุ้ย ช่วงนี้วาจาประกาศสิทธิ์นะแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงแต้มบุญดีมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสุขมีความสำเร็จนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในดวงชะตาโอ้นะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และเติบโตโอ้ย พลังบุญแรงพลังบุญดีมากนะช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยผลบุญส่งผลละโอ้ ผลบุญทันตาแล้วโอ้ย ผลบุญทำหน้าที่แล้วโอ้ยเนาะ มีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรให้อภัยนะปลดล็อกดวงชะตาของคุณให้สดใสมีโอกาสได้ยิ่งใหญ่มีโอกาสได้เจริญรุ่งเรืองเติบโตแล้วก็ร่ำรวยโอ้ รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญรวยความโชคดีรวยโชคลาภรวยความสุขรวยความสำเร็จรวยความสวยรวยความหล่อรวยความน่ารักรวยความเท่รวยความเก๋นะรวยคนมาเปย์รวยคนมาเทคะแนนเทใจให้กับคุณว้าย นาทีนี้นาทีทองของชีวิตมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตวาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาประกาศสิทธิ์เพราะฉะนั้นพูดจาสิ่งดีๆเข้าไว้ขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา นะ ใครแล้วคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first แค่แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย